สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดดินเยอรมนีนะคะ และแล้วการเดินทางท่องเที่ยวของเราในย่านป่าดำนั้นก็สิ้นสุดลงไปนะคะ ส่งท้ายคลิปท่องเที่ยวย่านป่าดำกันด้วยของฝากนะคะ และนี่ก็เป็นช็อกโกแลตค่ะเพื่อนๆ คิดว่าหลายๆท่านก็คงจะเป็นเหมือนกันนะคะ เวลาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็จะต้องมีของฝากติดไม้ติดมือนะคะ กลับมาฝากคนที่เรารักหรือว่าคนที่เคารพนะคะ หรือว่าเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดนึงนะคะว่าการท่องเที่ยวในย่านนี้แล้วเราจะได้พบของฝากของที่ระลึกอะไรกันบ้างนะคะ แม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ สวยๆค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของย่านนี้นะคะ แล้วอันนี้เป็นตัวหมูที่เป็นสัญลักษณ์ของเบคอนค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็เป็นงานไม้นะคะ ตุ๊กตาหมูงานไม้น่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆ แถวนี้มีต้นสนเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นงานฝีมือก็จะเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกไวน์พวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะ น้ำผลไม้แล้วก็ไวน์นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์หมวกสีแดงที่เป็นลูกกลมๆนะคะ สัญลักษณ์ของป่าดำค่ะ เนื้อหมูเบคอนนะคะที่เป็นสูตรพิเศษของย่านนี้นะคะเพื่อนๆก็เป็นก้อนๆกันเลยนี่นะคะ หมวกนะคะ มีสีดำสีแดงนะคะ ได้อธิบายไปแล้วในคลิปก่อนๆนะคะ นี่ค่ะสัญลักษณ์ จะมีลักษณะหมวกสีแดงนะคะ ในย่านแถบนี้นะคะ เขาจะมีสัญลักษณ์นี้กันนะคะสำหรับส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะและนี่ก็เป็นตะกร้าที่ใส่ขนมปัง หรือว่าตะกร้าใส่ของจุกจิกต่างๆนะคะ เป็นงานไม้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นอาหารสุนัขนะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อนะคะ เป็นอาหารสุนัข เป็นปลาก็มีนะคะ ไวน์รสชาติต่างๆนะคะ ไวน์แดงนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นพวกเขียงนะคะ งานไม้ต่างๆ เบคอนเป็นก้อนๆกันเลยนะคะ สูตรพิเศษสำหรับย่านนี้จริงๆค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มต่างๆนะคะ มีให้เลือกหลายรสชาติหลายสไตล์เลยนะคะ ใครชอบแบบไหนนะคะ Schwarzwald นะคะ ภาษาไทยก็คือป่าดำค่ะภาษาอังกฤษก็คือ Black Forest นะคะ ตุ๊กตาใส่ชุดพื้นเมืองแล้วก็ใส่หมวกที่เป็นสัญลักษณ์นะคะ อันนี้คือเป็นของประจำที่นี่เลยค่ะเพื่อนๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ พวงกุญแจสไตล์ต่างๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นของฝากที่น่ารักเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นขนมค่ะเพื่อนๆ ถุงละ 5 ยูโรกว่าๆนี่ก็ค่อนข้างจะแพงสักนิดนึงนะคะ ขนมกรอบๆชนิดต่างๆค่ะ นี่มีอีกแล้วนะคะ เบคอนค่ะ แล้วก็พวกไส้กรอกพวกหมูนะคะ อย่างที่เคยอธิบายไปนะคะ ย่านนี้เขาจะทำเบคอนที่มีสูตรพิเศษของเขานะคะเพื่อนๆ ก็มีชื่อเสียงทีเดียวค่ะ Schwarzwald Schinken นะคะ สินค้าหลายๆอย่างนะคะ ก็จะถูกประดับด้วย Bollenhut นะคะ หมวกสีแดงที่เป็นลูกกลมๆนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ งานไม้นะคะเพื่อนๆ ตะหลิวทัพพีนะคะ ที่ถูกทำด้วยไม้นะคะเพื่อนๆ ทำจากไม้นะคะ นี่ค่ะ เป็นของฝากนะคะ เขียงนะคะ ถุงผ้าเล็กๆนะคะ เอาไว้เวลาไปซื้อของค่ะเพื่อนๆ แก้วกาแฟนะคะ แก้วกาแฟ แก้วชาต่างๆ ก็เป็นสัญลักษณ์ของกวาง แล้วก็ใส่หมวก Bollenhut นะคะ นี่ค่ะ เนื้อเบคอนนะคะ เยอะเลยค่ะ เบียร์รสชาติต่างๆนะคะ ที่เป็นของพิเศษสำหรับที่นี่นะคะเพื่อนๆ อย่างที่รู้กันนะคะ แต่ละเมืองของเยอรมันเนี่ย บางทีเขาจะมีผลิตเบียร์ของเขาเองนะคะเพื่อนๆ ซึ่งไม่เหมือนบ้านเรานะคะ บ้านเราเบียร์ จะมีไม่กี่ยี่ห้อ แล้วก็ขายทั่วประเทศเลยนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาจะมีเบียร์เยอะมากๆค่ะ แต่ละเมืองแต่ละภาคนะคะ เขาก็จะมีเบียร์ประจำท้องถิ่นของเขาเองค่ะเพื่อนๆ วิสกี้นะคะ ก็มีให้ ลิ้มลองกันนะคะเพื่อนๆ ขวดเล็กๆน่ารักค่ะ ซื้อเป็นของฝากนะคะ ถุงกระดาษใส่ของนะคะ สัญลักษณ์ของ ป่าดำค่ะ กระดาษทิชชู่เองก็ยังมีนะคะเพื่อนๆ ผ้าขนหนูเช็ดจานนะคะ ก็ยังมีสัญลักษณ์ของป่าดำนะคะ ซื้อเป็นของฝากก็น่ารักดีนะคะสำหรับแม่บ้านต่างๆนะคะ นี่ค่ะสัญลักษณ์ของย่านนี้เลยนะคะ ของฝากที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็คือนาฬิกากุ๊กกุกค่ะเพื่อนๆ ที่นำเสนอไปแล้วนะคะในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ราคานั้นไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ นาฬิกากุ๊กกุกนะคะ สินค้าที่ทำจากไม้นะคะ แล้วก็ทำด้วยมือค่ะเพื่อนๆ ที่เปิดขวดเบียร์นะคะ เปิดขวดน้ำอัดลมต่างๆนะคะ แล้วแม่เหล็กติดตู้เย็นค่ะ ตุ๊กตารูปนกนะคะ งานไม้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นงานแกะสลักนะคะ ของเล่นต่างๆนะคะ ที่ทำจากไม้ล้วนๆค่ะเพื่อนๆ หนังสติ๊กนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปต่างๆนะคะ น่ารักดีทีเดียวค่ะ
Switch.
Fehlt, ne?
Nimmst du einen Stein?
Ich weiß, ich hab als Kind gespielt.
Ja?
Ja.
Hier.
Ich weiß.
Ab geht die Post.
Ja. ล้วนแล้วแต่เป็นงานแกะสลักไม้ด้วยมือทั้งนั้นเลยนะคะ ภาพวาดต่างๆนะคะ อันนี้เราถ่ายจากด้านนอกนะคะ ผ่านกระจกก็เลยจะไม่ค่อยชัดสักนิดหนึ่งนะคะ ภาพวาดต่างๆนะคะ สวยงามทีเดียวค่ะ ภาพสมัยก่อนก็มีนะคะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ดูคลาสสิกนะคะ งานสมัยก่อนค่ะ
Was kostet oder weiß man nicht, ne?
การเดินทางท่องเที่ยวของเราในย่านป่าดำช่วงเวลา1อาทิตย์นั้นนะคะ ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนรับชมคลิปมาตลอดนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับช่องชีวิตติดดิน in Germany ในคลิปต่อๆไปนะคะ